วันเกิดคนดวงดีเตรียมรับโชคประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นใครบ้างติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบครับ ช่วงกลางเดือนนี้ครับ ใครครับที่จะเป็นผู้โชคดี ใครครับที่จะดวงเฮงปังต้องดูคลิปนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตดวง ผู้ที่มีโชคลาภกัน เรามาฟังกันครับ วันแรกครับคือคนวันศุกร์ครับ ดวงชะตาของคนวันศุกร์ในช่วงกลางเดือนนี้ครับข่าวดีของคุณก็คือดวงดาวแห่งโชคลาภครับจะโคจรในนวางจักรทับดวงชะตาของคุณ แปลความหมายว่าคุณมีลุ้นนะฮะในเรื่องของโชคลาภครับ เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่คุณจะ มีเกณฑ์ที่ดีนะครับ เรื่องของรายได้ก็ดีนะครับ รวมถึงเรื่องของความสำเร็จความก้าวหน้าในเชิงการเงินครับ และที่สำคัญครับ หากใครครับที่ต้องการลุ้นนะสื่อนำโชคของคุณครับ บอกได้เลยว่าเลขรอบตัวของคุณนั่นแหละครับ จะทำให้คุณเกิดโชคลาภก็ลองพิจารณาดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิด เลขท้ายบัตรประชาชนเลขท้ายสามตัว ตรงนั้นก็จะทำให้คุณเกิดโชคใหญ่ได้ รวมถึงปีพศเกิดของคุณครับคือสีเทาสีแดงสีฟ้าครับ เลขโชคดีของคุณคือเลข เก้าหนึ่งหก แนะนำครับเสริมดวงครับไปทำสังฆทานในวันเกิดของคุณนั่นแหละครับ แล้วก็ถวายพระประจำวันเกิดด้วยนะครับ สูงสัก ห้า นิ้วหรือ เก้า นิ้วก็ได้ครับ จะได้เป็นมงคลชีวิตครับ ย้ำนะครับ ท่องคาถาบูชาดวงด้วยนะครับ ท่องเลยนะครับ วาโทโนอะมะมะวา วาโทโนอะมะมะวา ยี่สิบเอ็ด จบครับสำหรับคนวันอังคารครับ ดวงชะตาของคุณในจังหวะดวงดาวครับ ยังส่งผลดีครับ หากใครครับที่เคยมีอุปสรรคปัญหาติดขัด หากใครครับมีภาระหนี้สิน ช่วงจังหวะกลางเดือนนี้ครับ คราวดีของคุณคือมีดวงดาวที่จะมาตัวช่วยในเรื่องของการเงินและรายได้ ดาวลาภะครับโคจรเข้าในเรือนสหชะ แปลความหมายว่า ปากพารวยการค้าการขายหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และที่สำคัญสายเสี่ยงโชคทั้งหลายนะครับ ใครที่ชอบลุ้นชอบเสี่ยงก็ลองพิจารณาดูนะครับ สหชะแปลว่าเพื่อนฝูง เพื่อนฝูงนะครับ สังคมจะให้โชคนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูคนรอบข้างคนรอบตัวของคุณนะครับ จะทำให้คุณเกิดโชค เรื่องของอายุนะครับ เรื่องของเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนนะครับ หรือของคนที่คุณใกล้ชิดมาพิจารณาจะทำให้คุณเกิดโชคใหญ่ๆเข้ามาแบบไม่คาดฝันครับ โชคดีครับคือสีดำสีขาวสีชมพูครับ เลขโชคดีของคุณคือเลข แปดสองสาม นั่นเองครับ แนะนำครับไหว้พระบูชาดวงชะตาเสริมความปังครับ พระพิฆเนศครับจะได้เสริมความสำเร็จความก้าวหน้ามาสู่ คุณครับและสิ่งที่ห้ามพลาดเป็นอันขาดครับท่องคาถาบูชาดวงของคุณด้วยครับท่องไว้เลยครับติหังจะโตโลที่นังติหังจะโตโลที่นังแปดจบครับต่อมาครับคนวันจันทร์ครับคนวันจันทร์เป็นคนที่ก่อนหน้านี้ครับเรียกได้ว่าครับชักหน้าไม่ถึงหลังถ้าสังเกตดูดีๆนะ สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าครับน่วมครับมรสุมชีวิตเยอะนะครับคนวันจันทร์เนี่ยครับแต่ข่าวดีครับดวงชะตาของคุณจะมีจุดเปลี่ยนแปลงพลิกฟื้นดวงดาวครับจะเริ่มส่งผลช่วงกลางเดือนนี้เองครับเพราะฉะนั้นครับดวงชะตาของคุณก็จะเริ่มดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภนะครับสื่อนำโชคของคนวันจันทร์ครับดาวลาภะโคจรเข้าในเรือนพันธุพันธุแปลว่าคุณจะมีลาภก้อนโต จะมีลาภเกิดจากบุญเก่าที่คุณสร้างมาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยดวงชะตาของคุณวาสนาคุณจะเฮงปังแล้วครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ พันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินที่อยู่อาศัยตัวเลขนะที่เกี่ยวข้องกับบ้านเช่นบ้านเลขที่นะครับรถทะเบียนรถที่อยู่อาศัยโฉนดที่ดินนะครับหรือคอนโดก็ได้นะครับลองพิจารณาดูจะทำให้คุณเกิดโชคสีโชคดีครับคือสีชมพูสีเขียวครับเลขโชคดีของคุณคือเลขสามสี่ศูนย์ครับแนะนำครับหาโอกาสไปไหว้พระแม่ธรณีครับจะได้ส่งเสริมความมั่นคงความก้าวหน้าความสำเร็จเข้ามาในชีวิตครับและห้ามพลาดครับท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับอิละชาขตลสาอิละชาขตลสาสิบห้าจบครับครับคนวันเสาร์ครับดวงชะตาคุณจะมีจุดเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับโดยเฉพาะหลังช่วงกลางเดือนนี้ไปครับคนวันเสาร์นี่เป็นคนที่ในพื้นฐานดวงแล้วเนี่ยนะครับเป็นคนที่ลุยสู้นะครับอดทนนะครับและก็สิ่งสำคัญเป็นคนที่ มุ่งมั่นที่จะร่ำรวยนะครับดังนั้นนะครับดวงชะตาของคุณนะครับเป็นจังหวะโอกาสที่จะแจ้งเกิดในเรื่องของความสำเร็จและที่สำคัญครับเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับมาให้ลุ้นเพราะดวงมีเกณฑ์ที่จะมีโชคใหญ่แต่โชคใหญ่เข้ามาครั้งนี้ครับมาจากคนรักหุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าเพราะดาวลาภะโคจรอยู่ในเรือนปัตนิปัตนิแปลว่าคนรักนะครับหรือหุ้นส่วนเองเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาของคุณนะครับ มีเกณฑ์นะฮะ มีโอกาสที่ดีแล้วสื่อนำโชคครับของคนวันเสาร์นะครับปัตตานีแปลว่าหุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนของคุณแฟนของคุณจะทำให้คุณเกิดโชคลาภนะครับก็ลองพิจารณาเรื่องของเลขต่างๆไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประชาชนนะครับหรือนะครับเบอร์โทรศัพท์เลขท้ายสามตัวนะครับและที่สำคัญครับเขาเอาโชคมาให้แล้วนะครับถ้าชอบลุ้นชอบเสี่ยงก็ให้แฟนหรือหุ้นส่วนไปหยิบจับรับซื้อให้คุณมีสิทธิ์ที่จะได้โชคใหญ่บุญหล่นทับเข้ามาแบบจัดเต็มครับคนวันอาทิตย์ครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับว่าดวงชะตาของคุณเป็นจังหวัดที่มีโอกาสที่ดีนะครับหยิบจับอะไรก็เฮงหยิบจับอะไรก็เป็นเป็นทองที่ผ่านมาคนวันอาทิตย์นี่มีอุปสรรคมันเยอะครับหาเงินมาก็เหนื่อยกว่าจะได้มานี่ชักหน้าไม่ถึงหลังแต่คราวนี้ครับคุณจะมีโอกาสที่จะเงินเข้ารัวๆนะครับเพราะรายได้นะครับเรื่องของความสำเร็จความก้าวหน้า คุณมีโอกาสที่ดีมากๆโดยเฉพาะช่วงกลางเดือนนี้นั่นเองครับดาวลาภะครับโคจรเข้าในเดือนอริ อรินั่นหมายถึงศัตรูก็ได้คู่แข่งก็ได้ สัตว์เลี้ยงก็ได้นั่นหมายความว่าโชคลาภก็เกิดจากคู่แข่งนะครับหรือสัตว์เลี้ยงของคุณนะครับที่สำคัญครับถ้าคุณเลี้ยงสัตว์ไว้นะก็ลองพิจารณาดูนะจะทำให้คุณเกิดโชคส่วนในเรื่องของ คู่แข่งศัตรูของคุณก็ลองพิจารณาดูก็ได้เรื่องของตัวเลขของเขาวันเดือนปีเกิดอายุนะครับหรือแม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์นะครับเลขหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศัตรูคู่แข่งของคุณจะทำให้คุณเกิดโชคใหญ่ครับสีโชคดีครับคือสีเขียวสีขาวสีส้มครับเลขโชคดีของคุณคือเลขสี่ สอง ห้าครับแนะนำครับช่วงนี้ครับหาโอกาสครับไปทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องสัตว์นะครับเช่นปล่อยวัวกระบือนะครับหรือเลี้ยงอาหารให้สุนัขจรจัดก็ได้ครับจะได้เป็นมงคลเสริมดวงชะตาของคุณครับสวดคาถาบูชาดวงด้วยนะครับท่องไว้เลยครับอวิสุนุสานุติอวิสุนุสานุติหกจบครับใครเห็นคลิปนี้ว่ามีประโยชน์ครับกดเซฟคลิปกดหัวใจกดแชร์เอาไว้เลยครับ